แห่ส่งกำลังใจให้คุณซอสะใภ้เกาหลีร่ำไห้แจ้งข่าวดีที่สุดและข่าวร้ายที่สุด แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้คุณซอสะใภ้เกาหลียูทูบเบอร์ชื่อดังหลังร้องไห้แจ้งข่าวดีที่สุดและข่าวร้ายที่สุดในเวลาเดียวกัน สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฟนคลับแห่ให้กำลังใจหลังจากที่เมื่อวานนี้ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยูทูบเบอร์ชื่อดังเจ้าของช่องคุณซอสะใภ้เกาหลี by Korea ที่มีผู้ติดตามผ่านช่องทาง YouTube กว่า สองจุดสี่เจ็ด ล้านคนคุณซอได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าว่าสูญเสียลูกในครรภ์หลังจากที่พยายามมีลูกกับสามีชาวเกาหลีมากกว่า สอง ปี คุณซอเล่าว่าหลังจากที่พยายามมีลูกกับสามีชาวเกาหลีมาสองปีแต่น้องก็ยังไม่มาเธอจึงตัดสินใจไปพบคุณหมอหมอแจ้งว่าขอเวลาให้หมอช่วยสักสามเดือนได้ไหมเพราะว่าหมออยากให้ท้องธรรมชาติพร้อมช่วยนับวันให้ซึ่งตั้งท้องเมื่อเดือนหกแต่มารู้ตัวตอนเดือนเจ็ดตอนนั้นดีใจมากเมื่อแน่ใจว่าท้องก็เข้าไปฝากครรภ์และไม่ได้บอกใครรอสามเดือนก่อน หลังตั้งครรภ์ได้สิบสองสัปดาห์หมอตรวจพบว่าตรงต้นคอน้องหนาเสี่ยงเป็นดาวน์ซินโดรมจึงให้เราไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลในกรุงโซลได้เจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจและผลออกวันนั้นหมอโทรมาบอกว่าไม่ได้เป็นดาวน์ซินโดรมนะหลังรู้ผลซอก็ดีใจใช้ชีวิตปกติรอให้ครบสิบแปดสัปดาห์ถึงจะแจ้งแฟนคลับ แต่พี่ชินสามีได้คุยกับคุณหมออีกรอบโดยหมอแจ้งว่าการตรวจน้ำคร่ำนี้นั้นยังไม่ละเอียดพอต้องมีการตรวจเพิ่มเติมอีกครั้งแบบละเอียดพี่ชินก็ยอมเสียเงินเพิ่มเพื่อตรวจแบบละเอียดและรอผลตรวจสองสัปดาห์ส่วนซอเองที่ตอนนั้นยังไม่รู้ก็ใช้ชีวิตปกติด้วยความสบายใจมอความสุขและยังตัดต่อคลิปไว้เรียบร้อยเพื่อเตรียมจะแจ้งข่าวดีให้แฟนคลับรู้ในวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ แต่ใกล้ๆวันที่สองกันยายน ผลที่พี่ชินให้คุณหมอไปตรวจเพิ่มแบบละเอียดนี้ผลออกมาว่าโครโมโซมทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวเจอคู่ที่ ยี่สิบสอง มีปัญหานะคะเกี่ยวกับหัวใจของน้องหมอเลยแจ้งว่ามีความเสี่ยงคลอดออกมาอาจจะมีปัญหาเรื่องของหัวใจและไม่แนะนำให้ตั้งครรภ์ต่อไปอยากให้ยุติการตั้งครรภ์ ตามแผนที่วางไว้คือวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซอจะแจ้งข่าวดีกับแฟนคลับแต่กลับกันวันที่สองกันยายนซอต้องไปทำการยุดการตั้งครรภ์ค่ะน้องก็ไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้วทุกคนตอนนี้พอตกตอนเย็นมาห้องก็ไม่อยากเดินเข้าไปซึ่งหากใครที่มีประสบการณ์แบบเดียวกับซอคงรู้ว่าซอต้องเจอกับความมารู้สึกแบบไหนบ้างถ้ายุติการตั้งครรภ์ตั้งแต่หนึ่งถึงสองเดือนก็ยังพอเข้าใจได้แต่อันนี้สี่เดือนแล้วอยู่ด้วยกันจนน้องดิ้นแล้วตอนเขาดิ้นเราก็ดีใจอายุครรภ์ก็เยอะสี่เดือนแล้วเราก็ยังทำใจไม่ค่อยได้ หลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเหล่าแฟนคลับร่วมแสดงเห็นให้กำลังใจคุณซอเป็นจำนวนมากระบุว่าสู้ๆนะคะพี่ซอหนูเข้าใจเลยค่ะหนูก็คนหนึ่งที่มีลูกยากอยากมีมากๆรอเวลาเหมือนพี่ซอเลยค่ะรอเกือบห้าปีกว่าน้องจะมาพอน้องมาอยู่ด้วยกันแค่สิบสัปดาห์ก็ต้องยุติเหมือนพี่ซอแต่พอได้ขูดมดลูกผ่านไปหนึ่งเดือนคุณหมอให้ปล่อยใหม่พอลองใหม่ก็ติดเลยค่ะตอนนี้น้องได้สามขวบแล้วแข็งแรงสมบูรณ์หนูขอให้พี่ซอสมาหวังอีกครั้งนะคะสู้ๆค่ะเดี๋ยวเบบี้ก็มาน้องแค่กลับไปเป็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าให้พี่ซอมองเห็น พี่เป็นคนหนึ่งที่อยากมีลูกมากท้องสองครั้งน้องก็หลุดจนทำใจได้กลับมายิ้มมีความสุขทำงานออกกำลังกายบ้างมาเองเฉยเลยตอนนี้แปดขวบแล้วค่ะเดี๋ยวจักรวาลจะส่งตัวเล็กมาให้น้องซอแน่นอนเพราะน้องซอท้องได้ไม่ได้เป็นหมันแค่รอเวลานะคะกอดกอดไม่เป็นไรน้องซอรักษาตัวให้พร้อมดูแลร่างกายให้แข็งแรงเสียใจได้แต่อย่านานค่ะชีวิตต้องเดินต่อน้องเขาไม่พร้อมค่ะถ้าให้น้องเกิดมาน้องก็จะไม่มีความสุขให้น้องไปสบายดีแล้วค่ะพักร่างกายให้พร้อมเริ่มใหม่ถ้าทำแบบธรรมชาติไม่มาก็ทำแฝดไปเลย